ในหลักสูตรของเรามีการสอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มากมาย ทั้งในการเขียนโค้ดที่ผมชอบในรายวิชา web programming ผมชอบเพราะว่ามันมีความท้าทาย ทั้งในการดีไซน์ออกแบบหน้าตาเว็บไซต์ การจัดการระบบ database ที่ให้มันสามารถสื่อสารกันได้ และทั้งการเขียนโค้ดนั้นยังสามารถมาช่วยในการจัดการระบบความคิดของผมให้ดียิ่งขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมก็ตัวแทนจาก ไอ ที นะครับ สำหรับผมนะครับก็สนใจด้าน network นะครับก็เลยเลือกเรียนวิชา ไอ โอ ที นะครับซึ่งวิชา ไอ โอ ที เนี่ยจะเป็นวิชาที่แบบทำให้อุปกรณ์รอบๆตัวเรานะครับ เชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยสำหรับงานในครั้งนี้นะครับ ในวันนี้เรามีการ มีการ test นะครับ โดยให้ใช้ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็วัดค่าความชื้นนะครับ ในการเปิดปิดนะครับ ผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เราทำวันนี้ก็คือ Raspberry Pi สี่ร้อย นะครับ โดยให้ Raspberry Pi สี่ร้อย เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในการรับส่งข้อมูลนะครับ โดยการเก็บข้อมูลนะครับ ในส่วนของงานก็จะมีการ เปิดคำสั่งนะครับ ในการเปิดปิดผ่านตัว ตัวไอตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยไม่ต้องไปถึงอุปกรณ์นะครับ เพียงเราเปิดเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาแล้วเราก็ กำหนดค่าเปิดปิดให้มันนะครับ อุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างที่เชื่อมเข้ากับตัวบอร์ดของเราก็จะปิดนะครับ สำหรับการเอาไปใช้ประโยชน์นะครับของ ไอ โอ ที นะครับก็ ในปัจจุบันก็ยังมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่ยังยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ที่ยัง พัฒนามาแล้วก็มีพวกหลอดไฟนะครับ ที่เราสามารถปิดได้จากข้างนอกนะครับ ดูกล้องวงจรปิดจากข้างนอกนะครับ แล้วก็มีการ ทำ เกษตรเป็นฟาร์ม smart farm นะครับ แล้วก็ smart home ต่าง ๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ โอ ที นะครับ
อ่านะครับสำหรับในรายวิชานี้ก็คือรายวิชาการพัฒนาเกมนะครับหรือว่าเกม Development ซึ่งในรายวิชานี้นะครับก็จะมีการ พูดถึงแนวคิดนะครับในการออกแบบเกมนะครับแล้วก็ จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาเกมทั้งในแบบสองมิติและก็สามมิติด้วยโปรแกรม Unity นะครับก็จะว่ากันถึงเรื่องตั้งแต่เรื่องของการออกแบบ ในเรื่องตัวละครฉากนะครับไปจนถึงเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ เรื่องของการสร้าง เอ ไอ ของตัวละครนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับพี่นะคะอยู่ไอทีปีสี่มอุบลนะคะ ก็คืออยากจะเชิญชวนน้องๆที่ กำลังจะหา สถาบันหรือว่าคณะที่เรียนนะคะ พี่ก็อยากแนะนำสาขา ไอทีนะคะมอุบลนะคะ ให้น้องๆได้ลองพิจารณาดูนะคะ อยากจะเชิญชวนน้องๆให้มาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่ามีหลากหลายรูปแบบในการสอนทั้งในด้านกราฟิก ด้านโปรแกรมเมอร์ หรือต่างๆนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆมากันเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะพี่ก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะที่ศึกษาอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะพี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะมาลองเรียนด้วยกันนะคะสำหรับน้องๆที่ชอบในทางด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่าโปรแกรมเมอร์นะคะ สาขาไอทีของเรานะคะก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งที่สามารถให้น้องๆมาเรียนได้นะคะมาเรียนกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ใครที่สนใจอยากจะ พัฒนาเกี่ยวกับด้านโปรแกรมเมอร์นะคะ หรือว่าการบริหารเครือข่ายหรือว่าเกี่ยวกับเกมแอนิเมชันนะคะ ก็ให้มาเรียนที่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ มาช่วยกันพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ ให้เติบโตนะคะค่ะ